โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlammyNaja แล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะพี่กิริเช่นเคยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้นะผมได้ก้าวเข้าสู่ EP ที่101เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมว้าว ก็ไม่คิดเลยนะผมพี่ย้อนไปดู EP 1ก็พี่ก็ไม่คิดว่าจะมาได้ถึง EP นี้นะผมตราบที่ยังมีคนดูพี่ต่อไปพี่ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆครับผมเพราะฉะนั้นฝากมาดูกันเยอะๆด้วยนะผมก็ฝากช่องพี่ด้วยนะผม มาเดี๋ยววันนี้ครับผมพี่มีอะไรจะมาบอกทุกคนนะผมอาจจะรู้กันแล้วแหละเข้ามาที่ quest นะผมมาดูที่ mission นะผมก็ตอนนี้นะผม mission เนี่ยมันเลือกเปลี่ยน DNA ที่เราจะได้รับได้แล้วนะผมเฮ้ยพี่ก็เพิ่งรู้ว่าผมมันอาจจะมานานแล้วแต่พี่เพิ่งรู้ไง <laughs> เลยเอามาบอกครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะเห็นไหมครับผมอันนี้เราจะสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราจะรับ DNA ไหนครับผม DNA ไหนเรามีน้อยมีเยอะนะ ก็ดีครับผมเราจะได้เจาะจงไปเลยใช่ไหมว่าเราอยากได้ DNA ไหนครับผมก็ตามนี้ฮะเป็น mission รายวันนะผมก็สามารถเลือกได้แล้วมันก็ดีขึ้นหน่อยนะผมมันก็ดีขึ้นหน่อยเนาะโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ไปล่าแพ็คเรื่อยเปื่อยกันเหมือนเคยนะผมจะมีแพ็คอะไรเดี๋ยวจัดกันเลยครับผม เวลาก็ใกล้เต็มทีแล้วนะต้องรีบเล่นแล้วหน่อย มา16 นาทีเฮ้ยจัดครับผมแพ็คน้ำนี่แหละ ไม่ได้ตีแพ็คน้ำนานแล้วครับผม โอ้โหแล้วเวลามันกระชั้นชิดด้วยเดี๋ยวพี่จัดแบบ high speed เลยนะฮะ <laughs> เคย high speed ไปแล้วนะเดี๋ยว high speed ต่อครับผมคือแบบเราจะไม่ high speed ของพี่เนี่ยคือจะไม่คิดอะไรเยอะไง มาแล้วเลือกตัวแบบไม่คิดเยอะด้วยครับผม ตัวที่3มาเป็นนี่แล้วกัน แต่มันจะพอสูสีไหมเอาเปลี่ยนออกเอาตัวนี้ไหม แต่ไม่เอาดีกว่าครับผมเดี๋ยวมันจะเป็นการประมาทเกินไปเอานี่แหละไปครับผม <laughs> เรียกเยอะคิดเยอะนะผม ช่วงนี้คอแหบคอแห้งหน่อยนะฮะเจ็บคอครับผมก็ถ้าเสียงแหบขออภัยด้วยนะฮะ มาตีกันแบบไฮบริดเลยนะครับผม รีบหน่อย2มา เอาไงหนูเปลี่ยนตัวมาเร็วๆเอาให้จบ โอ้โหมันตีเลยว่ะ โอ้โห ดีนะไม่ตายโอ้โหเหลืออีกนิดเดียวครับผม อ้าวไฮบริดมาแบบนี้รีบแบบนี้ก็เอาดีครับผม high speed มาก็ high speed กลับดีครับผมไม่เปลี่ยนตัวเหรอจึงจะดูถูกพี่เกินไปแล้วไอ้หนู ล่วงไป1ครับผมไอ้หอยมาไอ้หอยไล่มา 2-1โอ้โหหวด2เลยครับผมเอาดิเอาเขาดิ เฮ้ย AI มันรู้เหรอว่าพี่จะเล่นแบบ high speed เนี่ยโอ้โหเขาเล่นด้วยนะได้ดิพี่ก็ ไม่สนใจครับผมตีมาตีกลับไม่โกงอยู่แล้วครับผมตาแรกเอาแบบโอ้โหจังหนับเลยปึ๊บ เรียบร้อยครับผม <laughs> เฮ้ยนี่มันตัวแรกตัวนะครับผม โอ้โห แบบ high speed แม่ สามมาตีมาเอาให้มันจบไอ้หนูเอาให้มันจบนั่นแหละ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย <laughs> อะไรของมันเว้ย งั้นก็ไม่ต้องเก็บตามไม่ตายแล้วครับผมไป รีบหน่อยครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบ เวลาหมดนะฮะไปนอนดิหนูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับผม <laughs> โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม ยังเร็วครับผม high speed นะโอ้โหนี่แหละ high speed ของพี่นะผมถ้าพี่พูดคลิปไหนนะผมคือพี่จะไม่คิดนะฮะ คือตีแหลกครับผมมาจัดครับผม โอ้โหหอยสังหมดเลย โอ้ด้านหอยสังหมดเลยครับผม เดี๋ยวเราธาตุน้ำธาตุโขดหินป่ะไอ้สีม่วงใช่ไหม ตอนธาตุโขดหินไปครับผม เอาเป็น เอาว่าจะไม่คิดนะหน่อยปะโถอ่ะ จัดก็ <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะนี่แล้วกัน โอเคโอเคไปจัดครับผม คิดเยอะทำไมใช่ไหม พี่ไม่อยากให้แบบตัวมันดิฟพลังดิฟกันเกินไปนะอยากให้มันพอสูสีครับผมมา ไอ้หนู อย่างนี้ไม่สูสีเท่าไหร่นะ <laughs> แต่คือแบบพี่เอา damage น้อยๆไงของมันก็ damage เยอะไง สองไม่ตีด้วย อะไรของเองเนี้ย เฮ้ยโอ้โหสี่เลยครับผม เอาจริงดิ โอ้ตีสองครับผม โอ้โหชาร์จสี่ตั้งแต่แรกเลยนะครับผม อย่างนี้พี่สนใจที่ไหนอะพี่ก็ชาร์จบ้างดิ ยาวๆไปครับผม มันจะเหลือหนึ่งโอเคเหลือหนึ่ง ตีสี่มา เราจะตายตัวแรกโหมันไม่ตีโอ้โห กะว่าตีสี่เราจะตายตัวแรกนะแต่ว่าเราเก็บชาร์จไว้แล้วนะผม ไม่ตีตีเองไม่ตีตีเองไอ้หนูปึ๊บไปนอนไปนอนตัวแรกเลยนะผม <coughs> โอ้ยกันคอหกมา เอ้ยตีห้าเอ๊บปึ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยเหลือไว้หนึ่งอีกเหลือไว้ทำไมหนู เขาไม่เก็บกันแล้วยุคนี้นี่มันตีแบบ ตีแบบ high speed เอ้ย AI นี่ไม่รู้ใจเลย รอบแรกยังรู้ใจอยู่เลยรอบสองโอ้โห โอ้โหเก็บด้วยเก็บด้วยเก็บด้วยอย่างนี้ก็โดนครับผมรัวๆไปฮะ อ้าวมาไอปลามาน้ำน้อย ห้า โอเคตีสี่ครับผม ปึ๊บไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผมหอยสังมา ไอ้หนูจงไปนอน ไปนอนซะเถอะไอ้หนูเจอท่าไม่ตายด้วยโชคไม่ดีเลยนะเองนี้ปึ๊บปึ๊บ หวงตะวันปึ๊บเรียบร้อยครับผมนี่ โอเคจบไปในรอบที่2ครับผมวู้ ยังไวอะเฮ้ย นี่เลยแบบ high speed ครับผม โอเครอบ3ฮะเวลายังเหลือเฟือครับผมมา11เหลือเฟือตายเลย <laughs> เหลือ11เนี่ย โอ้โหแล้วดูตัวเขาจี้ใจมากครับผม ไม่ต้องคิดเยอะฮะ อีกตัวเป็น เราจะไม่คิด ไงเต่าวะ เอ้ยเอาเปลี่ยนเต่านี้ดีกว่า และตัวท้ายเอาค่อยเอาเต่านั้นครับผมเหมือนกันหน่อยไป เอาเหมือนกันหน่อยเป็นไงอะ เต่าจนเต่าครับผม เฮ้ยอย่านานสิไอ้หนู มา ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ตัวแรกครับผมชาร์จเหมือนเดิมฮะตาม step พี่นะครับผม เอาจริงๆ step พี่อะมันไม่มีอะไรที่แน่นอนนะบางคนอยากให้พี่สอน step นะพี่บอกเลยพี่ไม่มี step ที่แน่นอนครับผมเพราะ AI มันเดาใจไม่ได้นะบางทีก็ตีมั่วฮะมันจะชนะบ่อย <laughs> โหเต่าลงมาตบเลยอะเปลี่ยนตัวครับผม เพราะการเราแทงต่อก็ไม่ได้ damage มันเกินเลือดแล้วนะผม โอเคตัวนี้แทงได้ต่อฮะ2โอ้ยตี2เลยอ่ะเดี๋ยวโอ้ยเอาตายเฮ้ยโอ้โหนึกว่าเหลือนิดนึง อุ้ยคำนวณพลาดอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยอุตส่าห์ไม่คิดเยอะตีแบบ high speed นี่แหละมันจะผลพลิกอย่างนี้ เวลาไม่คิดก็บางทีก็เสี่ยงไปนะไอ้ตัวนี้ก็ไปก่อนไอ้เต่าน้อย เอ้ย โอ้โหแล้วเราเหลือ2อะมันเหลือ3เสียเปรียบแล้วนะครับเนี่ย เรียบร้อยไปดิ แล้วเราไม่มีชาร์จเลยไงเรื่องของเรื่องคือถ้าเราแบบว่าเหลือน้อยกว่าแต่เรามีชาร์จเราจะไม่เสียเปรียบนะผมทีนี้เสียเปรียบเต็มๆเลยนะฮะไม่มีชาร์จด้วยโอ้โหมันเปลี่ยนตัวนี้มา โอ้โหดีนะมันตีหนึ่งตกใจ <laughs> นึกว่ามันตีสอง ตอนนี้พี่ต้องคิดก่อนพี่ต้องขอคิดครับผม โอ้ เราต้องเก็บไว้ก่อนอะ แล้วมันก็แบบมันก็ดันเก็บไว้ด้วยโอ้โหเก็บไว้หนึ่งตียังไงก็ไม่ตายครับผมเสี่ยงตีไปก็ไม่ตายนะ นั่นไงมันเอา5โอ้โหเฮ้ยถ้ามันตีตัวนี้ตายนี่จบเลยนะ เพราะว่าตัวไอ้เต่ามันแพ้ธาตุนะผม โอ้ยตีร้อยเดียว เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมันเหลือตั้ง4มันตี2พอดีเลยอ่ะโอ้โห AI ทุกคนดูมันทำดิ เมื่อกี้โอ้โหแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันเก็บไว้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย พี่ยังไม่ก็ยังไม่กล้าเสี่ยงตีนะเนี่ยแพ้นะเนี่ย ถ้าพี่ตีไป ไอ้เต่าตัวนั้นนะคือมันจะไอ้ตัวล่างอะมันจะนาธาตุไง โอ้โหแล้วดูมันกันหนึ่ง โอ้ย อะไรวะมันตีพอดีอ่ะโคตร <laughs> โคตรเบื่อเลยนะเว้ยเวลา AI ตีพอดีเอาจริงๆทุกคนก็เจอบ่อยโอ้โหแล้วดูมันตี มันยังเหลือไว้อีกโอ้โหไอ้เต่าแพ้ธาตุนะผม ต้องเสี่ยงแล้วครับผม ต้องตีเกินด้วยเพราะเมื่อกี้มันเหลือ1ใช่ไหม มันเหลือ1เห็นไหมครับผมต้องตีเกินนี่ โอ้ว่าจะไม่คิดนะผมตีแพ็คแบบ high speed เขาไม่คิดกันนะฮะแต่ AI ทำพี่แบบเจ็บนะผม ตีมา คำนวณไว้แล้วโดน โกงนะใช่ไหมเฮ้อพอดีนะใช่ไหมไปนอนนี่หนู อึ๊บ ปึ๊บนี่เป็นไงอ่ะเป็นไงโกงนะเหรอโอเคจบไปในรอบที่3ครับผมโอ้ ช็อตนั้นจริงๆเลยนะเว้ยมันมี4มันควรจะตี4นะ มันตี2อะเอาดิ โอ้โหแล้วมันจะไปรู้ได้ไงว่าพี่จะแบบชาร์จไว้อะใช่ไหม มันไม่เผื่อโอ้โห ให้บ่นครับผม <laughs> เอ้ยรอบท้ายแล้วรอบท้ายเวลายังเหลือนิดนึงครับผม มาจัดธาตุเดียวกันเลยครับผม เอาเสมอธาตุเลยนะพี่ขอเสมอธาตุไปเลยครับผมเพื่อความมันนะรอบท้าย เป็นไงไม่เอาเปรียบด้วย ตัวเราสุด คือตัวเราพลังมากกว่าหน่อยไม่เป็นไรเนาะไปครับผม จัดนะ มากกว่านิดนึงนะมากกว่านิดนึงเนาะ แต่ยังไงพี่ก็เอาแบบธาตุเดียวกันไงให้ได้คิดหน่อยครับผมโอ้โห high speed เขาไม่คิดกันเฮ้ย <laughs> เฮ้อ โอเคมา ตาม step ไว้ก่อนครับผม ตัวแรก มันธาตุเดียวกันนะ มันจะตีเราแรงหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้แพ้ธาตุแล้ว สี่โอ้โห <laughs> เหลือเชื่อ โอ้โหเอาดิครับผมมันเงียบ <laughs> แล้วใครจะไปตีมัน เอ้ยหนึ่งโอ้โหมาดิ โอ้โหหกโอ้โห โอ้โหกี่โหแล้วเนี่ย6เป็นไง ดีนะกัน3โอ้โห ดีนะเว้ยกัน3ดีนะพี่ยังฉุกคิด AI มันรู้ไหมทุกคนว่า AI มันรู้ไหมรู้มันรู้ มันกวนด้วย แหมแล้วเมื่อกี้พี่ชาร์จหมดนะชาร์จ4นะพี่ตายแล้วจริงๆไปนอนซะ เรียบร้อยไปดี ตีหมดแล้วก็ไปนอน มาไอ้ปลานี้สีสวยว่ะ ไอ้ปลานี้สีสวยว่ะ โอ้ยสีสวยแต่ damage แรง มันต้องอย่างเงี้ยตีแบบมันมันไม่รู้ใช่ไหมอย่างเงี้ย ไม่ใช่แหม <laughs> แหมจะมาเหลือไว้นิดไว้หน่อยแหม <laughs> ต้องให้บ่นเฮ้ย เคมันตีหมดแล้วฮะงั้นก็สบายครับผมเอ้ยนี่ damage กับเลือดเท่ากันเลยนะสองตัวเนี่ยพอๆกันเลยนะไปนอนเรียบร้อยครับผม damage กับเลือดพอกันเลยนะ มาผมไอตัวนี้เลเวลเกินนะฮะเลเวลก็เกินประหลอดไปหน่อยครับผมแล้วยังไง ทุกคนดูเห็นแววแล้วใช่ไหมเห็นแววแล้วใช่ไหมครับผม พี่โมตาโตนะฮะมี8นะครับผมเพราะฉะนั้นเอง จบแล้ว เองได้ตายไปแล้วไอ้หนู ไปนอนไอ้คอยาวน้อย ไป มาแล้วครับผมวนรอบหนึ่งฮะวนรอบหนึ่งฮะแล้วเลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมากินทรายไปทีหนึ่งก่อนกินทรายไปทีหนึ่งก่อนเพื่อความขลัง พ่นใส่หน้าเรียบร้อยครับผม <laughs> เป็นไงพ่นทรายใส่หน้า โอเคจบไปในรอบที่4ครับผม นี่มีแซวลูกอย่างเงี้ย <laughs> มาผมก็ เบาๆไปใช่ไหมขอให้ได้การ์ดทอง ไม่เบรกมาโอ้โห โอ้โหไม่เป็นไรครับผมตัวหางลูกตุ้มพี่ก็กำลังจะทำเลเวล40นะกำลังเก็บอยู่เหมือนกันครับผมก็ดีก็ดี ก็ได้ตัวดีอยู่ครับผมสีเงินนะก็ดีกว่าได้สีแดงนะเหมือนรอบที่แล้ว <laughs> รอบนั้นตีได้สีแดงเฉยโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็ได้ล่าแพ็คใต้น้ำนะสัตว์น้ำไปนะผมก็สนุกดีครับผมตีแบบ high speed ด้วยก็ใครยังไม่ได้ตีกันด้วยนะน่าจะหมดแพ็คแล้วแหละถ้าพี่ลงคลิปนะผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผมก็อาจจะได้ลงดึกหน่อยนะกว่าจะถึงบ้านนะขออภัยด้วยครับผมขอบคุณสำหรับที่รอดูนะผมไปแล้วบ๊ายบาย